ปฐมกาลบทที่ 37 ยาโคบมาอยู่ในดินแดนที่บิดาของท่านอาศัยนั้นก็คือดินแดนคานาอัน ต่อไปนี้เป็นประวัติครอบครัวของยาโคบ เมื่อโยเซฟ อายุได้ 17 ปี ไปเลี้ยงสัตว์อยู่กับพวกพี่ชาย ท่านเป็นเด็กหนุ่มอยู่กับบุตรของนางบิลฮาและนางสินปลาภรรยาบิดาของเขา โยเซฟเอาความผิดของพวกพี่ชายมาเล่าให้บิดาฟัง ฝ่ายอิสราเอลรักโยเซฟมากกว่าบุตรชายทั้งหมดของท่าน เพราะโยเซฟเกิดมาเมื่อท่านแก่แล้ว บิดาทำเสื้อคลุมยาว มีแขนให้แก่โยเซฟ เมื่อพวกพี่ชายเห็นว่าบิดารักโยเซฟมากกว่าพวกเขา จึงเกลียดโยเซฟและพูดดีกับท่านไม่ได้ คราวหนึ่งที่โยเซฟฝัน แล้วเล่าให้พวกพี่ชายฟัง พวกพี่ชายยิ่งเกลียดโยเซฟมากขึ้น โยเซฟเล่าว่า ฟังความฝันที่ฉันฝันสิ พวกเรากำลังมัดฟ่อนข้าวอยู่ในนา ทันใดนั้นฟ่อนข้าวของฉันตั้งขึ้นตรง แต่ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆมาแวดล้อมโน้มลงคำนับฟ่อนข้าวของฉัน พวกพี่ชายจึงถามโยเซฟว่า เจ้าจะปกครองเราจริงๆหรือ เจ้าจะครอบครองเราแน่ๆหรือ พวกพี่ชายก็ยิ่ง ชังโยเซฟมากขึ้นเพราะความฝัน และเพราะคำพูดของท่าน ต่อมาโยเซฟก็ฝันอีก จึงเล่าให้พวกพี่ชายฟังว่า นี่แน่ ฉันฝันอีกครั้งหนึ่ง เห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาว 11 ดวงกำลังโน้มลงมาคำนับฉัน เมื่อเล่าให้บิดาและพวกพี่ชายกับน้องชายฟังแล้ว บิดาก็เตือนโยเซฟว่า ความฝันที่นี้ที่เจ้าฝันน่ะ หมายความว่าอะไร พ่อกับแม่และพี่น้องของเจ้าจะมาโน้มตัวลงถึงดินคำนับเจ้าหรือ พวกพี่ชายอิจฉาโยเซฟ บิดาก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ พวกพี่ชายของโยเซฟ ฝ่ายพวกพี่ชายพากันไปเลี้ยงแพะแกะของบิดาที่เซเคม อิสราเอลจึงพูดกับโยเซฟว่า พวกพี่ชายของเจ้าเลี้ยงแพะแกะอยู่ที่เซเคมไม่ใช่หรือ มาพ่อจะให้เจ้าไปหาพวกเขา โยเซฟตอบว่า ลูกพร้อมแล้ว บิดาจึงสั่งท่านว่า ไปดูพวกพี่ชายของเจ้า และฝูงสัตว์ซิว่าสบายดีหรือไม่ แล้วกลับมาบอกพ่อ บิดาของท่านใช้ท่านไปจากหุบเขาเฮโบรน ท่านก็มายังเซเคม ชายคนหนึ่งพบโยเซฟเดินไปในทุ่ง จึงถามว่า เจ้าหาอะไร โยเซฟตอบว่า ฉันกำลังหาพวกพี่ชายของฉัน ขอบอกฉันทีว่าพวกเขาเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ไหน คนนั้นตอบว่า พวกเขาไปแล้วเพราะฉันได้ยินพวกเขาพูดกันว่าให้เราไปในเมืองโดทานกันเถอะ โยเซฟตามพวกพี่ชายไปและพบพวกเขาที่เมืองโดทาน เมื่อพวกพี่ชายเห็นโยเซฟแต่ไกลขณะยังมาไม่ถึงพวกเขาก็พากันคิดปองร้ายที่จะฆ่า พวกเขาพูดกันว่า นี่แน่ เจ้าช่างฝันมันกำลังมาแล้ว มาเถอะให้พวกเราฆ่ามันเสียแล้วทิ้งลงในบ่อสักบ่อหนึ่ง และพวกเราจะบอกให้ ว่าสัตว์ร้ายกัดกินมันเสียแล้ว เราจะดูว่าความฝันเหล่านั้นจะเป็นความจริงได้อย่างไร ฝ่ายรูเบนพอได้ยินดังนั้นก็อยากจะช่วยโยเซฟให้พ้นจากมือของพวกพี่ชายจึงพูดว่า เราอย่าฆ่าน้องเลย รูเบนบอกกับพวกเขาว่า อย่าทำให้โลหิตไหล จงทิ้งน้องลงบ่อในถิ่นทุรกันดาร อย่าแตะต้องน้องเลย ทั้งนี้เพื่อจะช่วยน้องให้พ้นมือจากพวกเขา แล้วจะได้ ส่งกลับไปยังบิดา เมื่อโยเซฟมาถึงพวกพี่ชายพวกเขาก็จับโยเซฟถอดเสื้อออกเสีย คือเสื้อยาว มีแขนที่สวมอยู่ แล้วเอาโยเซฟไปทิ้งลงในบ่อแต่บ่อนั้นไม่มีน้ำ ขณะที่พวกเขา นั่งเพื่อจะรับประทานอาหาร พวกเขาเงยหน้าขึ้น เห็นคาราวานของพวกอิสมาเอลมาจากกิเลอาด มีฝูงอูฐ บรรทุกเครื่องเทศพิมเสน และเปลือกไม้ชะมดเดินทางไปยังอียิปต์ ยูดาห์จึงพูดกับพวกพี่น้องว่า หากพวกเราฆ่าน้องและซ่อนโลหิตไว้จะมีประโยชน์อะไรเล่า มาให้เราขายน้องแก่พวกอิสมาเอลโดยไม่แตะต้องเขา เพราะเขาก็เป็นน้องและเป็นเลือดเนื้อของเราเหมือนกัน พี่น้องทั้งปวงก็ฟังเขา ขณะนั้นพวกพ่อค้าชาวมีเดียนกำลังเดินผ่านมา พวกเขาก็ฉุดโยเซฟขึ้นจากบ่อขายโยเซฟให้แก่พวกอิสมาเอลเป็นเงิน20แผ่นพวกอิสมาเอลก็พาโยเซฟไปยังอียิปต์ เมื่อรูเบนกลับมาถึงบ่อนั้นก็เห็นว่าโยเซฟไม่ได้อยู่ในบ่อจึงฉีกเสื้อผ้าแล้วกลับไปหาพวกน้องบอกว่าเด็กคนนั้นหายไปเสียแล้วแล้วฉันจะไปที่ไหนเล่า พวกเขา ก็เอาเสื้อคลุมของโยเซฟมาและฆ่าลูกแกะแพะตัวหนึ่ง แพะผู้ตัวหนึ่ง จุ่มเสื้อคลุมของโยเซฟลงในเลือด แล้วก็ส่งเสื้อคลุมนั้นไปยังบิดา บอกว่าพวกเขาพบเสื้อคลุมตัวนี้ขอพ่อตรวจดูว่าใช่เสื้อของลูกของพ่อหรือไม่บิดาจำได้แล้วกล่าวว่านี่เป็นเสื้อคลุมของลูกเราสัตว์ร้ายกัดกินเขาเสียแล้ว โอ้โยเซฟลูกเราถูกฉีกเป็นชิ้นๆแน่ๆยาโคบก็ฉีกเสื้อผ้าเอาผ้ากระสอบคาดเอวคร่ำครวญถึงบุตรหลายวัน บุตรชายหญิงทั้งหมดก็พากันมาปลอบโยนบิดาแต่ท่านไม่ยอมรับการปลอบโยนและกล่าวว่า อย่าเลย เราจะไปยังแดนคนตายไปหาลูกเราพร้อมกับการคร่ำครวญ บิดาของท่านก็ร้องไห้คิดถึงท่านก็ดังนี้ ในระหว่างนั้น คนมีเดียนก็ขายโยเซฟให้ในอียิปต์ไว้กับโปทิฟาขุนนางผู้หนึ่งของฟาโรห์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระ